วินครับเมื่อกี้ทำบุญแล้วเป็นไงบ้างลูก
วินรู้สึกสบายใจขึ้นไหมครับวิน
ตอนนี้สำนึกผิดแล้วใช่ไหมครับ
นึกผิด
อยากขอโทษอะไรไหมคะ
อืม อ่าแล้วทำไมเราถึงจ้องไปที่น้องหยอดล่ะลูก เราทำไมถึงจ้องไปยิงไปที่หยอด เป็นคู่อริกัน
เสื้อเขียวเสื้อเขียวเสื้อเขียว
อ่ะทิวอยากบอกอะไรกับประชาชน อยากพูดอะไรหนูพูดเลย ทิว ขนาดนี้แล้วนะ
ระวังขาวางขา เอ้ย อุ้ยโทษโทษโทษ
วินหลังจากนี้เราจะเชื่อรุ่นพี่อีกไหม
ขอทางนะครับขอทางนะครับขอทางนะครับ
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้พอทางคนอื่น
ระวังระวัง
วินวันนั้นน่ะล้อบอก วินวันนั้นน่ะล้อบอกให้เราไปอยู่
ลากไปไหนนะ
เพื่อนก็คือทิวนะครับดูเหมือนไม่น่าจะสำนึกนะครับท่านผู้ชมครับเดินกระแทก กับสื่อมวลชนอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้านนอกก่อนนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูถ่ายอยู่
นะครับแล้วก็